สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมอีกแล้วนะคะ เรื่องราวที่มีอุทาหรณ์สอนใจ ในเรื่องราวของบาปกรรมนะคะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวกับน้องๆเยาวชนที่น่ารัก เพราะว่าเขาจะได้นำข้อคิดในนิทานกฎแห่งกรรมนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพื่อชีวิตของน้องๆในอนาคตและปัจจุบันนะคะจะได้รับแต่ความสุขนั่นเอง ค่ะและนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของข้อเปรียบเปรยที่ว่า คนคิดที่จะขี่หลังเสือนั้น เมื่อเขาคิดจะลงจากหลังเสือแล้ว ก็จะต้องถูกเสือกัดตาย หรือไม่ก็จะถูกคนไล่ล่าเสือนั่นแหละฆ่าตาย แต่นิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ ก็จะมีข้อคิดให้พิจารณานะคะว่า ข้อเปรียบเปรยที่ว่าขี่หลังเสือเมื่อคิดจะลงจากหลังเสือแล้ว จะโดนเสือกัดตายนั้น มันจะน่ากลัวแล้วก็รุนแรงกว่าคำว่ากฎแห่งกรรมหรือไม่ พิสูจน์กันได้ในนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ เองน่ะจำใส่หัวสมองไว้เลยนะ ไอเอก เองขึ้นอยู่หลังเสือแล้วอ่ะมันลงยาก คิดจะลงเมื่อไหร่อ่ะเองก็จะโดนมันกินเมื่อนั้น เอกนึกถึงหน้าคนพูดประโยคนี้แล้ว เขาก็ยิ้มเหยียด เขานึกหยามหยันคนพูดขึ้นมาทันที ขี่หลังเสือหรือไง <laughs> เขาหัวเราะอยู่ในใจ ยิ่งเมื่อนึกถึงภาพตอนนั้น ซึ่งคนพูดทำหน้าตาจริงจัง ทำเอาเขาซึ่งเวลานั้น ยังเป็นพวกมือใหม่ ถึงกับกลัวจนขี้แทบพุ่งขึ้นสมอง เองกับข้าน่ะเหมือนกันแล้วนะตอนเนี้ย ระวังทั้งเสือและระวังคนที่จะมาฆ่าเสือและฆ่าคนขี่หลังเสือด้วย โถเอ้ย เขาเกือบจะถมน้ำลายออกมาจริงๆไปแล้ว ถ้าไม่ได้ยินเสียงพระสวดขึ้นซะก่อน กลิ่นธูปที่พวยพุ่งจากกระถางธูปหน้าโลงศพนั้นก็เหมือนกัน ที่เตือนเขาให้รู้ว่า ขณะนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน พลันเขาก็รู้สึกตัว ว่าณบัดนี้เองเขากำลังอยู่ในศาลาสวดศพที่วัดแห่งหนึ่ง เพราะว่ามาร่วมงานศพคนสำคัญคนหนึ่ง คนที่นอนอยู่ในโลงนั้น ยามที่ยังมีลมหายใจอยู่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในจังหวัด เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีหน้าตามีอำนาจ พอที่จะสั่งตำรวจทั้งโรงพักในอำเภอนี้ให้ทำอะไรให้ก็ได้ ดังนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านสามัญชนธรรมดาว่าจะกลัวแล้วก็เกรงเขาจนงอขนาดไหน ก็ในเมื่อขนาดผู้มีอำนาจพกปืนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีกฎหมายไว้ในมือยังเกรงบารมีเขาขนาดนั้น แต่บัดนี้เล่า ร่างนั้นแข็งทื่อไร้ลมหายใจอยู่ในโลงเสียแล้ว เขายังมีโอกาสได้เห็นสภาพของผู้ยิ่งใหญ่หลังหมดลมหายใจได้ไม่กี่นาทีตาที่ลืมตาโพลงเบิกค้างอยู่นั้น เหมือนจะไม่เชื่อตาตนเองว่า ตัวจะมีวินาทีนี้ มีวินาทีที่ความตายมาพรากวิญญาณไปจากร่าง เขายังทันได้เห็นนิ้วมือที่กระดิกจนเกร็งหงิกงอ แล้วคลายตัวลงเมื่อสิ้นลมอยู่เลย มือผู้ชายคนนี้กำอะไรไม่ได้อีกแล้วในนาทีนั้นเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นเงิน ด้ามปืนแก้วเหล้าและโชคชะตาของใคร เขายังจำได้ถึงวินาที ที่ได้รับโทรศัพท์จากใครคนหนึ่งว่า เคลียร์ และเขาก็กดลบเบอร์นั้นทิ้งทันที ส่วนปลายสายก็เช่นกัน ทันทีที่มันโทรมาสั่งความเสร็จ ซิมโทรศัพท์อันนั้นก็จะถูกทำลายทิ้งอย่างไร้ร่องรอยทันที จากนั้นอีกไม่กี่อึดใจ เขาก็จะได้รับโทรศัพท์อีกสาย และอีกจากหลายๆคน จะโทรมาแจ้งข่าวว่า อดีตลูกพี่เขาถูกยิงปางตาย เขาแกล้งเอะอะโวยวาย ร้องเรียกพวกลูกน้องลงเล้งให้รีบขึ้นรถเพื่อไปดูเหตุการณ์ทันที พอไปถึงก็พบร่างอดีตลูกพี่นอนจมกองเลือดอยู่ในรถส่วนตัว โดยที่มีคนขับรถและผู้ติดตามมาสิ้นใจอยู่เคียงข้าง ร่างนั้นยังมีลมหายใจอยู่เมื่อเขาไปถึง แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ขาดใจตายไประหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาได้ขับรถตามไปถึงที่โรงพยาบาลและยังทันได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ทำงานอย่างเอาจริงเอาจัง สันนิษฐานให้เขาได้ยินเพียงคนเดียวว่า ผู้ตายคงถูกพวกเดียวกันฆ่าตัดตอน คนขี่เสืออย่างพวกเราอ่ะถ้าไม่ถูกเสือกัด ก็ถูกคนไล่ล่าฆ่าเสือนั่นแหละฆ่าเอา เองน่ะระวังตัวให้ดีนะไอ้เอก ทางสายเนี้ยถ้าเองไม่แน่จริงไม่ใหญ่จริง ไม่เก่งจริงเหมือนข้าเองเดินลำบากแน่ แววเสียงตักเตือน แกมเยาะเย้ยดังมาอีกเขารู้ถึงสิ่งที่คนในโลงพูดนั้น ว่ามันแปลว่าอะไร เสือตัวนั้นก็หมายถึงความชั่วร้ายความน่าเกลียดน่ากลัวที่คนดีๆไม่อยากเข้าใกล้ อันหมายรวมไปถึงคนในแวดวงเดียวกันนี่แหละ ในวงการนี้ไม่มีน้ำมิตรไม่มีความจริงใจให้ใคร ใครดีใครได้ใครเก่งใครรอด แล้วชาตินี้อย่าหวังถึงหนทางที่จะล้างมือได้หรือว่าลงจากหลังเสือได้เลย คนขี่หลังเสือไม่มีวันที่จะเดินบนดินได้อย่างคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปอีกแล้ว เพราะว่าพรรคพวกที่ทำการค้ามาด้วยกันนั้นจะต้องกำจัดทิ้งด้วยความระแวงเพราะหากพวกถูกเปิดโปงเมื่อไหร่ก็มีหวังร่วงหมดทั้งกระบิ กฎข้อหนึ่งของวงการนี้ใครก็รู้ดีว่า หากคนขี่หลังเสือคิดล้างมือเมื่อไหร่ ก็จะตายเมื่อนั้น ตายเพราะว่าพวกเดียวกันนั่นแหละ ส่วนคนฆ่าเสือก็คือมือปราบเสือก็จะหมายถึงความดีและก็กฎหมายนั่นแหละ ซึ่งก็จะมีมือปราบอยู่ทุกหย่อมหญ้า พวกคนขี่เสือ ซื้อได้ก็เฉพาะพวกตำรวจขี้ช่อเพียงหยิบมือเท่านั้นแม้ว่าในประเทศนี้จะมีตำรวจกังฉินมากมาย แต่ใครมันจะมีปัญญาซื้อได้ทุกคน เพราะว่าพวกตำรวจอาชีพใครบ้างไม่อยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เงินได้หน้าได้ตาได้อำนาจบารมีการเร่งปราบคนชั่วพวกนี้ คือหนทางที่จะได้มาซึ่งความต้องการสูงสุดในทางอาชีพของตนอยู่แล้วและตำรวจดีๆในสังคมเมืองไทยก็ยังมีอยู่อีกมากมาย ผมไม่มีทางถูกเก็บเหมือนพี่หรอกนะ เรานะ่ะมันคนละขั้นว่ะ เขาหยามคนในโลงอีกครั้งก่อนที่จะซื้อจมูกหายใจอย่างลำบาก เพราะว่าควันธูปเจ้ากรรมนั้นมันฉุนเข้ารูจมูกทั้งสองข้างจนเขารู้สึกปวดกระบอกตาตุบๆน้ำมูกใสๆทำท่าจะย้อยไม่ย้อยแหล่ออกมา จนเขาจะต้องละมือที่ประนมมือไหว้พระ ล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดแรงๆคนอื่นที่เฝ้าจับตามองเขาอยู่หากไม่รู้จริงๆคงคิดว่าเขาเศร้าโศกสะเทือนใจ ที่จู่ๆคนที่มีพระคุณเพราะว่าเป็นเหมือนคนนำพาเขาเข้าสู่วงการเมืองอันเป็นฉากบังหน้านั้นแล้วปลุกปั้นให้ได้ดิบได้ดีทุกวันนี้กลับอำลาโลกไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ เขาคงเศร้าเสียใจเสียดายอะไรประมาณนั้น แต่มันผิดจากที่คนอื่นคิดกันเป็นโยชน์ แล้วถ้าหากเป็นมนุษย์คนอื่นเขาก็คงโศกคงเศร้ากันอยู่บ้างแต่นี่ มันเป็นคนอย่างเขาเอง ซึ่งไม่มีวันอ่อนไหวกับเรื่องงี่เง่าพันนี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะร่วมมือกับคนอื่นๆเพื่อกำจัดคนในโลงหรอกหรือ ตราบใดที่คนในโลงยังผงาดอยู่ เขาก็ไม่มีวันได้ขึ้นแทนเป็นแน่ เช็ดน้ำมูกน้ำตาที่เกิดขึ้นเพราะว่าแพ้ควันธูปแล้ว เอกก็ได้เก็บผ้าเช็ดหน้ายกมือขึ้นมาประนมดังเดิม เขายังไม่วายที่จะจ้องตาคนตายในรูปถ่ายที่ขยายจนขนาดเท่าตัวจริงที่หน้าโลง แล้วก็พูดพร่ำในใจต่อไปเหมือนกับอัดอั้นความในใจมานานเนา เขาคิดว่า ในตอนนี้คนตายไม่มีโอกาสฟังจากปากเขาแล้ว ก็คงได้ฟังตอนที่ยังมีร่างนอนแข็งทื่ออยู่ในโลงนี้เถิด อย่างน้อยก็ยังดีกว่ามาพูดตอนที่ร่างถูกเผามอดไหม้ไปแล้ว เขาอยากให้คนตายได้รู้ความในใจของเขาเป็นที่สุด อย่างน้อยผู้ตายก็จะได้ตาสว่างก่อนร่างจะถูกเผา แล้วดวงวิญญาณถูกพญามัจจุราชฉุดกระชากลากจูงลงนรก มีพี่คนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ยังตายด้วยวิธีทางโง่ๆแบบเนี้ย มันหมดยุคแล้วพี่ คนสมัยเนี้ยถ้าจะเอาดีทางการเมืองและทางการค้านะ มันต้องแบบผมนี่พี่เห็นไหมไม่มีหมาสักตัวที่ดมกลิ่นมาถึงผมได้ ผมน่ะเรียนรู้จากพี่ผมเอาเยี่ยงพี่เฉพาะที่เงินง่ายหนทางสะดวกแต่ผมน่ะไม่เอาอย่างพี่แน่ๆตายแบบผีข้างถนนแถมเป็นข่าวแย่ๆแบบเนี้ยกระจอกว่ะ เขาสบประมาทศพ เขารู้คนในวงการนี้ พอตายแล้วก็ไร้ค่ายิ่งกว่าซากศพของหมาริมถนนตัวหนึ่ง พอตายปุ๊บความเลวทั้งหมดทั้งมวล ก็จะไปกองสุมกับคนในโลง เส้นทางชั่วที่ริเริ่มมาแต่หนไหนจะถูกขยายผลจนหมด แต่เขาไม่มีวันที่จะอยู่ในร่างแหนั้น เขาวางแผนมาดี เอกจ้องรูปหน้าศพต่อไป โดยที่ไม่ใส่ใจเสียงพระสวด และกลิ่นธูปที่ฟุ้งกระจายตลบอบอวลไปทั้งศาลา พี่เองนะที่โง่เองคนเดียว ผมให้เสือมันขบกัดกินแต่ผมจะไม่มีวันเป็นแบบพี่ขอบคุณนะที่พี่สั่งสอนและดูหมิ่นดูถูกกันมาตลอด คนอย่างผมอะฆ่าได้หยามไม่ได้ พี่ตายไปซะได้ก็ดีแล้ว อยู่ไปมันก็เกะกะทางผม เขาพูดอยู่ในใจตาได้จ้องมองไปที่หน้าโลงซึ่งมีขาตั้งรูปตามกรอบประดับดอกไม้สดสวยเอาไว้ เขาจ้องดวงหน้าของรูปในกรอบนั้นเหมือนกำลังพูดต่อหน้าคนตายไปแล้วจริงจัง ผมรู้พี่ พี่เนี่ยยังวนเวียนอยู่ที่นี่เพราะว่าคนอย่างพี่สวรรค์คงไม่รับไปหรอกนะ พี่เนี่ยชั่วเกินกว่าที่สวรรค์จะต้องการและนรกอ่ะก็ยังไม่เอาพี่ไปเร็วนักคงจะปล่อยให้พี่ดูตัวเองถูกเผาไปซะก่อนเกิดชาติหน้าฉันใดจะได้ไม่เกิดมาเป็นคนรกโลกอีก คนเราอ่ะรู้เมื่อมันสายก็เศร้าอย่างนี้แหละพี่ทำอะไรไม่ได้เป็นไงล่ะนอนแข็งทื่ออยู่ในโลงไปซะแล้ว ทำอะไรได้หายใจเองยังไม่ได้เลยลุกขึ้นมาเตะผมก็ไม่ได้ เขาหัวเราะอยู่ในใจลำพังอย่างสาสะใจ สมอารมณ์ที่ทุกอย่างสมใจหมาย ผมรู้ว่าพี่รู้ในสิ่งที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ย คนอย่างผมอ่ะไม่มีวันที่จะขี่หลังเสือ แต่เสือนั่นแหละคือตัวผมเอง และเสืออย่างผมอ่ะก็จะไม่มีวันให้ไอ้มนุษย์หน้าโง่คนไหนอ่ะมันมาขี่หลังผมได้ง่ายๆ พี่คอยดูผมวาดลวดลายจากปรโลกก็แล้วกันนะ เขากระซิบกับสายลม ใบหน้าคนตายในรูปเหมือนจะบิดเบี้ยวเยเก เหมือนจะรับรู้ความในใจของเขาแล้วโศกนักหนา ที่ได้รู้ความจริงแท้ในใจว่า ลูกน้องที่เขาปลุกปั้นมาจนได้ดีในวันนี้ ในหัวใจไม่มีแม้ความเคารพรักตนสักนิด แม้กระทั่งตายไปแล้วก็ยังไม่มีความโศกสลดเหมือนปุถุชนทั่วๆไป คนอย่างนี้นะหรือที่เขาเคยรักเอ็นดูแล้วก็สอนสั่งเหมือนน้องชายแท้ๆ จู่ๆสายลมก็กระโชกแรงเข้ามา ในศาลาสวดศพเหมือนผิดธรรมชาติ จนเปลวเทียนเล่มใหญ่ที่จุดอยู่หน้าโลงนั้นดับลงทันที เอกที่กำลังนั่งพูดกับรูปและนั่งจ้องดูอยู่ ถึงกับสะดุ้งเฮือก แต่คนอื่นๆที่ไม่ได้สนใจอะไรนอกจากประนมมือไหว้พระแล้วก็ฟังเสียงพระสวด พวกนั้นไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ โถ่เว้ย ตกใจหมดเลย เขาสบถเบาๆ แต่คนอื่นที่นั่งเรียงลำดับกันแน่นอยู่ในศาลา ไม่ได้ยินเสียงคำสบถนั้น ยังมีอภินิหารอีกหรือไง เอาสิมีอะไรทำอะไรได้ใส่มาเต็มที่เลย อยู่คนละภพละภูมิกันแล้วอ่ะ อวดเก่งไปก็เท่านั้น ข้าไม่กลัวเอ็งหรอกเว้ย คนที่ตั้งหน้าตั้งตาคุยกับรูปใบใหญ่มาครู่หนึ่งแล้ว ด่ายาวแล้วก็สบถถุยในใจเบาๆ แต่แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกอึดอัดใจคอไม่ดีขึ้นมา หรือว่า ผีมันจะมีจริงวะ แต่ผีมันจะทำอะไรได้ เนี่ยในวัดแท้ๆ แล้วพระก็นั่งกันอยู่เต็ม แน่จริงก็มาสิเว้ย เขาเริ่มลนลานอยู่ไม่สุขแล้วก็เริ่มทะเลาะกับผีในความคิดของตัวเอง เขาไม่ได้ยินเสียงพระสวดอะไรใดๆเลย นอกจากขุดค้นคำด่ามากมาย ขึ้นมาด่าคนที่ตายไปแล้ว จนกระทั่งพระสวดเสร็จ เขาก็เหมือนผ่านสงครามการบ้าน้ำลายไปด้วย ทำไมเขาถึงได้ด่าชายคนในโลง ก็เพราะมันมีที่มานะสิ ที่มาอันร้าวรานแล้วก็ทุกข์ระทมของเขา ชีวิตที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของคนคนเดียวมานานตั้ง10 กว่าปี ที่เขาติดสอยห้อยตามชายคนในโลงนั้น ตั้งแต่ยังเป็นนายเอกผู้ไม่ประสีประสา มาจนเป็นคุณเอกผู้เจนโลกในปัจจุบัน ระหว่างที่เขาติดตามผู้ใหญ่อยู่นั้น เขาโดนด่าเป็นประจำโดนตบก็ยังเคย สัญญาที่ร้อยรัดเขาไว้กับคนในโลงไม่ได้เป็นสัญญาลูกผู้ชายหรือว่ามิตรไมตรีใดๆ แต่เป็นสัญญาทาส เขาเพิ่งมาเป็นอิสระจากคนในโลงอย่างจริงจัง ก็เมื่อสัก3 ปีที่แล้วนี่เอง หลังจากการแต่งงานเขาค่อยๆถอนตัวออกจากคนในโลงอย่างช้าๆเพราะว่าคนในโลงมีบารมีเก่งกล้ามากขึ้น แล้วก็แผ่ขยายอำนาจมืดอิทธิพลเถื่อนมากกว่าเดิมเขาจึงลดระดับของตัวเองจากสมุนคนสนิท เป็นเพียงคนที่นับถือกันด้วยการเลือกรับงานบางอย่างและเป็นเพียงหุ้นส่วนทางธุรกิจกันเท่านั้น พ่อตาเขานั่นเองที่ทำให้คนในโรงเกรงใจ แล้วก็เปิดทางให้เขาได้มีชีวิตเป็นของตนเอง ในโลกใบใหม่ เขาได้ค้นพบอาณาจักรของตนเอง แล้วต่อมาเขาก็ได้สถาปนาตนเอง ให้เป็นเจ้าของอาณาจักรแห่งใหม่ พอแต่งงานแล้วเขาก็เข้าไปหาอดีตลูกพี่บ้าง แต่ไปในฐานะหุ้นส่วนและคนรู้จักคุ้นเคยกันเท่านั้น ไม่ใช่ลิ่วล้อคนที่เคยรองรับน้ำมือน้ำตีนอีกแล้ว เขาฉลาดในการเลือกคู่เพราะว่าพ่อตาของเขากว้างขวางพอตัว ในฐานะคนเจนจัดและเจนจบในการเข้าหาคนแล้วเขาก็เข้าหาว่าที่พ่อตาไม่ยากนัก แม้ชนักที่ติดหลังมาว่าเคยเป็นลูกน้องเจ้าพ่อ แต่เขาก็ทำตัวเสียใหม่แก้ตัวใหม่ให้พ่อตาที่เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงเกษียณแล้วได้วางใจ และไว้ใจได้ว่าเขาจะดูแลลูกสาวแกได้ วิถีของเขาสบายทางก็สะดวกเงินจึงสะพัดและสะพรั่งทุกหนทุกแห่งที่เขาก้าวย่างผ่าน จะว่าไปแล้วเขาเรียนรู้วิธีการหาเงินอย่างง่ายและอย่างงามๆได้ ก็จากคนในโรงนั่นแหละ ด้วยพอเขาทำงานอยู่กับคนในโรงมานานๆเข้า หลังๆเขาก็จะรู้วิธีทำการค้าอย่างแนบเนียน เป็นหนทางที่จะตบตาพวกมีนิสัยสอดรู้สอดเห็น แสนรู้ไปเสียทุกเรื่องได้ไม่ยากเลย เพราะเขาใช้คนเป็นมากกว่าลูกพี่เขาเขาดูออกว่าคนไหนซื่อสัตย์จงรักภักดีจนสามารถตายแทนเขาได้เขาถือเอาคนพวกนั้นเป็นเพื่อนแท้เขาเลี้ยงดูอย่างดีไม่ได้ดูถูกไม่ได้หมิ่นยามหยันใครเขาจึงได้ใจจากพวกคนที่รับใช้เขามากกว่าอดีตลูกพี่เขา พวกที่ติดตามและทำงานให้เขานั้น จึงรับใช้เขาเพราะพระคุณทั้งนั้น เขามีบุญคุณกับทุกคน ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง อีกทั้งเขายังรู้จักใช้คำพูดไม่ใช่นึกจะด่าก็ด่า นึกจะดูถูกก็ทำเพราะเขาเคยอยู่ในตำแหน่งใต้ฝ่าเท้า ต่ำเพียงธุลีดินมาก่อน เขารับรู้แล้วก็สัมผัสถึงความเจ็บช้ำน้ำใจพวกนั้นเป็นอย่างดี คงเป็นเพราะว่าเขาและคนในโลง มีที่มาต่างกัน คนหนึ่งเกิดมามีพ่อเป็นเจ้าพ่อ เคยเห็นแต่พ่อใช้พระเดชฟาดงวงฟาดงากับพวกลูกน้อง แต่ไม่เคยใช้พระคุณกับพวกที่รับใช้เลย พวกเขาเป็นแค่ลูกของสมุนขี้ยาเจ้าพ่อ ที่ไม่มีศักดิ์ศรีในชีวิตไม่มีอะไรเลยนอกจากความอยากยาเท่านั้น พ่อเขาทำได้ทุกอย่างเวลาเสี้ยนยา ไม่ว่าใครจะตบจะตีจะดูถูกเหยียดหยาม พ่อก็ไม่เคยสนใจ บางทีสารจากการเสพติดมันอาจจะทำลายสมองส่วนที่เป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ทิ้งไปแล้วก็เป็นได้ เขาได้กลับมาสู่โลกปัจจุบันในศาลานี้อีกครั้ง เมื่อบรรดาพระสงฆ์เตรียมลุกออกจากศาลาเขารู้ว่านาทีนี้จะต้องมีใครหลายคนมาพูดคุยด้วย พวกคนงานเริ่มยกกระเพาะปลามาเสิร์ฟ เขาลุกขึ้นหันไปมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะรีบกลับบ้านไปเสียเดี๋ยวนั้น แต่คงยังยากเพราะเท่าที่กวาดตาดูในศาลาแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ใครต่อใครอยู่กันหน้าสลอน อย่างน้อยๆเขาก็ต้องอดทนไปก่อน แม้จะเบื่อหัวข้อที่ต้องคุยกันระหว่างนี้แทบตาย มางานศพก็ต้องพูดถึงคุณงามความดี ที่เคยมีของคนในโลงศพ ซึ่งมันช่างเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและไม่สร้างสรรค์เอาเสียเลย คนพรรค์นั้นมีเรื่องให้ต้องพูดถึงกันมากนักหรือ ในเมื่อเขาได้รู้กำพืชของชายผู้นี้แทบทุกจังหวะชีวิต แต่เอาวะไงก็ต้องทนฟัง เขาบอกตัวเอง พรุ่งนี้ศพก็จะออกศาลาย้ายขึ้นสู่เมรุแล้ว แล้วต่อไปก็จะเหลือแต่เพียงเปลวควันเท่านั้นที่พุ่งขึ้นสู่ฟากฟ้าตายไม่กลับดับไม่เหลือ จากนี้ไปก็จะไม่มีใครพูดถึงหรือว่าสดุดีคนคนนี้อีกแล้ว เอาเถอะ ก่อนที่จะเข้าสู่วงสนทนาสรรเสริญคุณงามความดีใดๆ ของคนในโลงต่อจากนี้ไป ขอเขาไปมีเวลาส่วนตัวสักเดี๋ยวขอไปตั้งสติก่อน เอกได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง ลูกน้องสองคนที่นั่งดูลาดเลาอยู่ไม่ห่างเดินตามมาประกบทันที เขาส่ายหน้าบอกให้พวกนั้นรู้ว่าไม่ต้องตามมา เขาแค่จะไปเข้าห้องน้ำที่นี่มันในวัดแล้วคนก็ออกจะคึกคัก พวกคนมีชื่อมีหน้ามีตาตำรวจทหารเดินกันให้ว่อน คงไม่มีใครกล้าที่จะมาล้วงคองูเห่ากลางงานแน่ๆ เขาเองพอหมดจากคนในโลงไปแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องหวาดระแวงใครอีก ด้วยพวกเขาต่างเป็นเสี้ยนหนามกันเอง เมื่อดีดอีกฝ่ายหนึ่งหลุดไปจากวงโคจรแล้วเสี้ยนหนามอื่นๆก็ไม่มีพิษสงอะไรอีก เอก ได้เดินออกทางข้างศาลาสวดศพ เขาเดินอ้อมไปห้องน้ำที่อยู่อีกทาง ไม่มีคนเพราะว่าเขาขี้เกียจปั้นหน้า นึกขึ้นได้ว่าถ้าได้สูบบุหรี่สักตัวก็คงหายอึดอัด แต่พอตบกระเป๋ากางเกงแล้วก็ต้องเซ็งสุดขีด เพราะนอกจากกระเป๋าใส่เงินและโทรศัพท์มือถือแล้ว มันมีแต่ความว่างเปล่า พอไม่มีลูกน้องประกบซ้ายประกบขวา เขาก็ไม่มีทั้งบุหรี่แล้วก็ไฟแช็ก เขาคุ้นกับการถูกเอาใจซะจนชิน เลยเลิกพกเจ้าสองสิ่งนั้นเองมานานแล้ว เขาเดินไปห้องน้ำอย่างหงุดหงิดแล้วก็ไม่นึกหวาดระแวงใดๆอีก นึกถึงแต่ความอยากบุหรี่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อสีข้าง ได้สัมผัสถึงความเย็นของโลหะชนิดหนึ่ง เอาเงินมา เสียงแหบห้าวนั้นกระซิบอยู่ข้างหู เขาได้กลิ่นเหม็นจากลมหายใจเน่าๆนั้นจนแทบสำลัก เร็วเข้าข้าไม่มีเวลามากนักนะเว้ย ไอ้สวะนี่ มันคงจะเป็นพวกขี้ยาที่เสี้ยนยา จนทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ไอ้หอกเอ็งไม่รู้หรือว่าข้าเป็นใคร ก็ข้าเนี่ยก็คือเสือที่ยิ่งใหญ่นะเว้ยเอ็งไม่รู้หรือไงว่าไอ้ตัวที่นอนอยู่ในโลงนั่นน่ะก็ฝีมือข้า เอ็งอยากตายห่าตายโหงเหมือนไอ้ครกนั่นหรือไงวะ เขาพึมพำอยู่ในอก ข้าบอกให้ไวๆเสียงนั้นสำรอกแล้วก็จิ้มปลายโลหะนั้น กระแทกเข้าสีข้างเขาจนรู้สึกเจ็บ เอกได้ดึงโมโหไอ้ขี้ยาสวะพวกนี้ ไม่รู้จักตนเขาได้ใช้มือข้างที่ว่างนั้นจับข้อมือมันบิดหวังจะให้มันปล่อยมีดแต่เขาทำไม่ถนัดเพราะว่ามือข้างหนึ่ง วุ่นอยู่กับการรูดซิปกางเกง แต่แล้ว เอกก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อปลายมีดนั้น กระซวกเข้าที่สีข้าง และอีกครั้งที่ลิ้นปี่ และอีกครั้งอีกครั้ง เอกได้รูดลงไปกองกับพื้นเขากุมบาดแผลที่เลือดทะลักออกมา ไม่สนใจไอ้สวะที่สาละวนกับการรื้อค้นหากระเป๋าเงินเขาแล้วมันก็ควักออกมาได้พร้อมมือถือ ที่พอมันล้วงออกมาเสียงโทรศัพท์เข้ามือถือก็ดังลั่น เชี่ยเอ้ย มันสะบดแล้วก็กดปิดทันทีก่อนที่จะกระโดดข้ามร่างของเอก วิ่งลับหายไป เอกรู้สึกแน่นในอกจุกจนหายใจแทบไม่ออก เลือดเขาไหลปลีออกมาจนเสื้อผ้าชุ่มโชกไปด้วยเลือด เขาได้กลิ่นความตายมาอยู่ใกล้เขาเกินกว่าที่คิด มันจะเป็นไปได้ยังไง เขาพึมพำและปิดเปลือกตาลงอย่างยากลำบาก เป็นไปได้อย่างไร ที่เสืออย่างเขาจะถูกลบลายอย่างง่ายๆแบบนี้ นายเอกผู้เกรียงไกรในวงการ กลับถูกไอ้เศษสวะไอ้ขี้ยาที่ไหนก็ไม่รู้ลบชื่อออกจากสารบบ ในห้องน้ำโสโครกของวัดนี่ ข้างโถฉี่ที่สกปรกเหม็นเน่าน่าสะอิดสะเอียนนี่ ที่เขาคิดไว้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นา เอกเริ่มสะอึก ลมหายใจเขาติดขัดขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน เสียงยุงและแมลงวันที่แห่กันมาบินตอมเขาทันที เมื่อได้กลิ่นคาวเลือด เสียงบินวูวีดังอยู่ชัดเจนข้างหูเขาไม่นึกเลยว่าเขาจะต้องมาจบชีวิตอย่างน่าสมเพชแบบนี้สภาพการตายของเขาคงน่าทุเรศกว่าไอ้คนที่นอนอยู่ในโลง ที่เขาเพิ่งสั่งให้มันดับจิตไปเมื่อ 4-5 วันก่อนนั่นด้วยซ้ำ เอ็งลงจากหลังเสือเมื่อไหร่ เอ็งก็ตาย เสียงไอ้คนในโลงศพแว่วมาให้ได้ยินในสามัญสำนึก เขาค้านคำพูดนั้นอยู่ในอก เขาเชื่อว่าไอ้ขี้ยาปีศาจนั้น มันเป็นแค่โจรกระจอกอย่างไม่ต้องสงสัย มันไม่ใช่พวกอยู่บนหลังเสือเหมือนเขาแน่ๆ มันไม่ได้ถูกใครสั่งให้ตามเก็บเขา ไม่มีเสือคนไหนถูกฆ่าโดยไอ้สวะนั้นแน่ๆ แต่ทำไมเขาถึงต้องตายเล่า เอกคิดอย่างรวดร้าว บัดนี้ ลมหายใจเขาขาดเป็นห่วงๆ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าจ้ำมาไกลๆ เสียงพูดพึมพำกันนั่นบอกให้เขารู้ว่า พวกลูกน้องที่ซื่อสัตย์ของเขากำลังตามหาเขาอยู่ แว่วๆพวกมันคุยกันบอกว่า ลูกพี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยโทรศัพท์มาก็ไม่รับสาย เสียงฝีเท้านั้นเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว แต่เอกไม่มีเวลาบอกหรือว่าอธิบายอะไรได้อีกแล้วเขาหมดเวลาในโลกนี้อย่างน่าอนาถ และอย่างไม่น่าเชื่อตอนนั้น ดับจิตลงทันที ก่อนตายเขาเข้าใจได้ทันทีว่าที่เขาตายเพราะฝีมือโจรกระจอก ไม่ใช่ตายเพราะจะขึ้นหรือว่าจะลงจากหลังเสือ ถ้าใครมีหูทิพย์ณเวลานั้น อาจจะได้ยินเสียงหัวเราะลึกลับ ดังมาจากที่ไกลแสนไกล อย่างสาสมใจว่า ที่สุด มันก็คือกันนั่นแหละวะ ขี่หลังเสือแต่เสือกมาตายเหมือนหมา เหมือนกัน เหมือนข้าไงล่ะ คนที่เชื่อกฎแห่งกรรมนั้นเชื่อเสมอว่า คนทำชั่วก็มักจะพบจุดจบเช่นนี้นี่เอง กี่คน กี่ชีวิต ที่เขาเคยล่าและทำลายล้างมา ความตายที่จะมาพรากเขาจากโลกนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนที่เขาคิด และเสือที่ตามล่าเขาในความคิด ก็อาจจะเป็นเสือตัวเดียวกัน หรือว่าคนละตัวกับกรรมที่เขาก่อไว้ก็เป็นได้ แล้วคนที่เชื่อในกรรม ย่อมรู้กันดีว่า กฎแห่งกรรมนั้นเองที่น่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ กฎแห่งกรรม ร้ายยิ่งกว่าเสือ ที่คนในโลงพูดถึงเสียอีก และขี้ยาคนที่ฆ่าเขานั้น หมดสภาพความเป็นมนุษย์ก็เพราะว่า ถูกเขากระทำให้เป็น มันเป็นขี้ยาก็เพราะมันได้ซื้อยา ที่เขาขายมาเสพนั่นเอง ค่ะน้องๆคะข้อเปรียบเปรยที่ว่าขี่หลังเสือ และเมื่อคิดจะลงจากหลังเสือแล้วจะโดนเสือกัดนั้น จะน่ากลัวหรือว่ารุนแรงกว่าคำว่ากฎแห่งกรรมหรือไม่ น้องๆก็คงจะได้รับคำตอบแล้วนะคะ วันนั้นนะคะ ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆได้รับทราบนะคะว่า กรรมชั่ว เป็นสิ่งที่น้องๆควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ และกรรมดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องสะสมแล้วก็ทำกันไว้ให้มากๆนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดลงอีกแล้วนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมนะคะจะกลับมาสู่การรับฟังของคุณผู้ฟังและน้องๆในวันต่อไปนะคะวันนี้ลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ